การนำเหรียญ DRACO ไปซื้อ Wemix Credit นะครับ กดที่ DRACO กดที่ Dex
เมื่อกี้มันมันขึ้นไปแปดไม่ใช่เหรอ
กด Sell
ใช่ครับผม
เมื่อกี้มันขึ้นมันตอนนี้เหลือสี่สิบสองว่ะ
กด Max
ลงมาเยอะเลย
เออ
กด Sell
มันลงแล้ว
กด Sell ใส่รหัส โอเค ไปที่ออเดอร์
ไปไปเอา
ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ต้อง collect
ไป ไปเลยไป
รับเหรียญ
ไม่เด็กไป
เนี่ยถามแล้วว่าแบบเหมือนเล่นจะเอ๋ยังกับหนังอินเดียเนี่ย
โอเค
เออ
ใส่รหัส โอเค
ของ
เออ
แล้วก็
ไอ้ชิบหาย
กดย้อนออกไปดูที่กระเป๋า
กำลังหลอนตัวเองอยู่ไอ้บ้าเอ้ย
เขาให้เรายี่สิบอยู่แล้ว
ก็จะพบว่า DRACO กลายเป็น Wemix Credit เรียบร้อยแล้ว จาก Wemix Credit แปลงเป็น Wemix เขียว
บ้าเอ้ยโคตร
กด Wemix Credit กด Exchange to Wemix กด Max ใช่
โดนเลยซื้อผีแพง
แล้วก็กด Next
เออ
แล้วก็ Next แล้วก็ใส่รหัสครับครับ โอเค จากนั้นจาก Wemix จะนำเข้าสู่เว็บ Gate ดอท ไอ โอ ก็กดที่ Wemix แล้วก็
แหมกดไปเมื่อกี้หาเรทราคามาไม่เจอเจ๊
Send Token
เออมันหลายราคาเกินไงแกเข้าใจไหม
แล้วก็หา
ใช่ผม
แทนที่มัน
รหัสกระเป๋าจากเว็บ Gate ดอท
ผมก็เหวอเนี่ยเฮ้ยอะไรวะมันกดไปเรื่อย
ไอโอ การดูที่อยู่กระเป๋า
ๆกดไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบสอง
เหรียญ Wemix ของเราใน
ยังไม่ถึงเลย
เว็บ Exchange Gate ดอท ไอ โอ ไปที่ Wallet กด File Overview กดเติมเงิน
โอ้แล้ว
ค้นหา เหรียญ Wemix นี่ Chain K นี่คือที่อยู่ นำที่อยู่นี้ไปใส่ในแอปพลิเคชัน Wemix นั่นเองนะครับ
ของการ
ใช่
พอได้รหัสมาก็มาวาง
กดแกที่มากดข้างล่างนี่มันกดเก่า
ใช่ที่คนพูดหมดละเจ๊
แล้วก็กด next แล้วก็จะส่งเท่าไหร่ก็กดไปเลยครับ นี่ก็จะ โอนจาก
กดได้เลยพอกดปั๊บอ้าวชิบหายเรทใครวะ
Wemix กระเป๋า Wemix เราไปสู่เว็บ
เออชิบหายชิบหายอะไรวะอะไรนักหนาวะเนี่ย
Gate ดอท ไอ โอในกระเป๋า Wemix
แกก็เวิร์กอาการเดียวกับเจ๊เจ้นั่นแหละ
โอเค
ได้
เรียบร้อย
กูวะ
ต่อไป การนำเหรียญ Wemix ไปซื้อเหรียญ USDT กด การซื้อขายปุ๊บ มันจะขึ้นมาตรงนี้เลย Wemix slash USDT ถ้าใครไม่ขึ้นหรือเข้าจากหน้าอื่นก็ค้นหาตรงนี้ได้
แรกไม่มี
นะครับ พอเข้ามาแล้วปุ๊บ
บาทเป็นพระ
หนึ่ง Wemix ก็อยู่ราวๆนี้นะครับ
ตอนนี้พี่เล็กพี่เล็กหายไปละ
ราคา ก็ให้กด ขาย Wemix เป็น USDT เลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย หรือพิมพ์ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่เรากดขาย โป๊ะ
เก็บสมุนไพร
ยืนยันคำสั่งซื้อขาย โป๊ะ กรุณาใส่รหัสผ่านเงินทุน
กระเป๋ากูก็มีเอ้กูจะเอาทิ้งไว้เพื่อ
ยืนยันการส่ง รหัสไม่ถูก เอาใหม่ ยืนยันการส่ง ปุ๊บ
เริ่มกิ้วนะ
เรียบร้อย
กดโชคไม่ได้เว้
เป็นคำสั่งซื้อขายปกติเอาขายไปแล้ว ขายเสร็จแล้ว ก็ไปดูที่บันทึกสำเร็จ
แกได้
สำเร็จแล้ว ก็มาดู
ก็
ที่ wallet แล้วก็
แหมแหมมันแค่คุยคุยอย่างเดียวมันแค่เก็บยาเรา
file overview แล้วก็บัญชีซื้อขายทันที ปึ้ง
เอ
นี่
เวลามันตัดเข้าฉากนี่มัน
ยู เอส ดี เข้ามาแล้ว
ช่วยสู้ได้ปะ